กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Legend of Pandonia นะฮะเป็นเซิร์ฟ global แต่มีภาษาไทยนะฮะเปิดมาแล้วเปิดใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็บางคนก็บอกว่าคุ้นๆนะฮะแต่มันเป็นใหม่ล่าสุดนะทำใหม่เลยแล้วก็ ภาษาไทยแล้วก็ มีเซิร์ฟเดียวนะตอนนี้นะฮะไป นะฮะ กราฟิกมันก็จะโบราณโบราณหน่อยนะฮะแต่ว่าเปิดวันนี้นะฮะวันแรกเลยนะฮะผมเนาะ เอามาดูกันนะฮะผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเคยเป็นเกม ภาษาอังกฤษนะฮะประมาณนั้นแหละ แต่นี่เขามาทำใหม่เลยนะไงเนี่ยเนาะแต่ว่าเป็นเกมใหม่เนี่ยแล้วก็ เอาภาพ gameplay มาฝากก่อนนะไงก่อนอื่นก็ขอกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจนะฮะ หาเกมใหม่ๆมาให้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ทำ gameplay ให้ดูแบบนี้นะฮะขออภัย BlueStacks ด้วยไม่รู้เป็นอะไรผมขยายจอเต็มไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ผมไปทำที่ท่าไหนนะ กดค้างที่ monster 1วิเพื่อเล็งจุดโจมตีเห็นไหมกดค้างนะเห็นไหม อ๋อมันกดค้างจะเล็งไปโจมตีตัวนั้นนะฮะ แล้วมันมีภาษาไทยแต่เนี่ยมันเล่นง่ายนะฮะแล้วก็ดูการแปลนะฮะต่อไป จอมเวทนะเห็นนะสัญลักษณ์เวทไหมครับผมตรงนี้เลยเป็นจอมเวทเนาะ อันนี้ก็เป็นดาบผู้หญิงนะนี่ตั้มทาไม่ตายก็โอเคนะครับผม ก็น่าเล่นใช้ได้เลยนะ เหมือน X Lost Chronicle นะแต่ภาพ X Lost สวยกว่า ลองใช้ท่าไม่ตายนี้ดิอ๋อนี่เป็นเวทไฟ โอ้อันนี้หล่นมาลูกเดียวเองนะเวทไฟนะ นี่แต่ปล่อยนกอินซีนะฮะถ้า skill 1โอเคครับ skill 2ไม่โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะ แปลภาษาได้ง่ายๆว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเนาะ อันนี้ก็นะภูเขาน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาจากพื้นสร้างความเสียหายเวทมนต์299เนี่ย ไอเรื่อง skill เดี๋ยวค่อยแปลแล้วกันนะมาเจอตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูว่ามันแจกอะไรบ้างนะ ค่อนข้างจะแจ่มนะผม นี่ ใช้ต่อเนื่องเลย อ๋อนี่เป็นอ๋อ อันนี้แบบต้องใช้ skill เป้าเดียวนะเพราะว่ามันโยน phoenix ใส่ศัตรูนะฮะ เอาละครับสิงโตหนีครับผมเจอเราดักเขาไว้นะฮะ stun นะฮะมึนเฉย อ่ะ ก็จบไปแล้วนะฮะด่านนี้นะฮะไม่มีอะไรครับ3ดาวไปนะฮะ ได้ตัว R มาตะกี้นะที่มันมาช่วยเรา ลงได้6คนเลยนะสลับกันลงได้ด้วยนะฮะ เวลาเปลี่ยนตัวละครก็จะเป็นเหมือนแบบท่าไม่ตายลงมากระแทกหัวนะฮะ ลงมาเลยครับผม อ๋อต้องลากเหรออ๋อไม่ใช่ ต่อไปนะลุย เนี่ยเวลาผมสับตัวละครเนี่ย อ้าว <laughs> นี่ไง เดี๋ยวมันจะมีจังหวะให้สลับนะ มันจะขึ้นเป็นวงกลมใหญ่ๆนะให้สลับนะ อันนี้ใช้ธรรมดาไปก่อนนะ เล่นง่ายดีครับ skill มีให้ใช้นะ2 skill เยี่ยมนะ ฉากก็โอเคอยู่นะไม่ได้ทุเรศอะไรมากมาย เจอแมงมุมครับ <laughs> นี่ครับเรียกตัวนี้ออกมาสลับกันนะฮะปัง นะฮะ แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายนะผม ไปเยี่ยงนะฮะ เขาบอกว่าคุณสามารถเติมเกจสับเปลี่ยนได้ถ้าคุณตั้งฮีโร่ในกลุ่มย่อยนะฮะ ประมาณ นี่แหละสับเกจกันนะฮะ อย่าบอกนะว่าคุณสามารถสลับเปลี่ยนฮีโร่ที่อยู่ในการต่อสู้สลับเกจกันได้เนี่ยเลื่อนมาทางขวานะถ้า เกจมันขึ้นครึ่งหลอดนะ แต่สับอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเค มาแล้วครับผม wave นี้คือเจอกับนี่โอ้โหสวยมากตัวนี้ เหมือนวาคิลี่นะฮะ มาแล้วครับผม ตามสูตรครับน้ำแข็ง น้ำแข็ง ทุบด้วยมือ ฟีนิกซ์บินครับผม แล้วก็หล่นลงมาจากข้างบนด้วยนะฮะ เรียบร้อย เปลี่ยนตัวละครลงมาทุบไว้อีกนะฮะ เฮ้ยโอเคนะครับผม เดี๋ยวเกมนี้เอาไป stream นะฮะ มีเกมเล่นแล้วโว้ยนะฮะ ภาษาไทยด้วยนะครับผม แจมเลยแจมเลยไว้สลับเปลี่ยนกับตัวนั้นรอมังกรหยกเอ็มวันที่18นะฮะเนาะ เล่นรอไปเลยนะฮะ แล้วมีภาษาไทยแล้วผมไม่เคยเล่นนะแนวนี้ ตอนนี้เรามีฮีโร่เพิ่มขึ้นใส่อุปกรณ์ฮีโร่เลยนะฮะตอนนี้ก็ เขาแนะนำให้ใส่อุปกรณ์ฮีโร่กดค้าง1วิเพื่อไปที่หน้าของเมนูฮีโร่นะฮะฮีโร่นะฮะ กดค้าง1วิแล้วก็โอ้โหตัวนี้สวยดีว่ะ โอเค โอ้โหพลังขึ้นเยอะมาก ดูฉากตรงเนี้ยตัวละครสวยอยู่นะ แต่ดูฉากตรงเนี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันเหลี่ยมๆเนาะ เอาละครับ จัดไป สับตุบตับตุบตับนะฮะ ไอ้เยี่ยงนะฮะ ไอ้เยี่ยง <laughs> ผมชอบท่าฟินิกซ์อ่ะโอ้โห แต่ท่าสองไม่ค่อยชอบนะฮะท่าหนึ่งนี่คือดีมาก ไถเยอะมากแต่เบานะฮะนี่ท่าสองหล่นลงมาอย่างเงี้ยปังนะฮะ จุดจุดเดียวเองนะผมเนาะ ต้องอันนี้ครับผมไปเยี่ยงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ gameplay คร่าวๆเลย ไม่รู้จะเลือกสอนตอนไหนนะจะได้ เปลี่ยนตัวละครให้ดูนะฮะสับเปลี่ยนตัวละครมาละไปเยี่ยงโอ้ตัวนี้แรงเว้ย ตัวแมวนี่แรงใช้ได้เลยครับผม อ้าวเจอสิงโตอีก ยังไม่จบครับ ภาคนี้ต้องจัดการให้ได้ครับมาถึงที่แล้ว สิงโตครับน้องเบิร์นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไฟ burn มันให้ดูนะฮะเปี้ยง นี่คูณ2มาแล้วนะฮะใส่ไปเลยครับ อย่างไวอ่ะ ใครอยากจบไวนี่คือคูณ2อย่างไวอ่ะดูดิ <laughs> โอ้โห ถ้าอยากจบไวก็กดคูณ2แล้วกด auto นะแต่อันนี้ auto ไม่มีนะ ยังไม่เปิดไม่ใช่ไม่มีนะ นี่ฮะเรียบร้อย มันอันตรายเกินไปที่พยายามออกจากเอลเฮมด้วยตัวเองคัดเลือกฮีโร่ใหม่ๆเลยเอาไป เกมแนะนำให้เราไปเปิดกระชามี PVP นะมีกิวอลนะฮะ นี่เลือกมานะฮะ แถมฟรีป่ะ อ๋อฟรีวันละ1ครั้งนะฮะ โอ้ฉาก เอ้ยฉากกาชาก็โอเคเลยนะ ตอนนี้มีเซิร์ฟเดียวนะครับผมยังไงตอนนี้มันมีเซิร์ฟเดียวนะเดี๋ยวเรานัดกันเล่นนะเซิร์ฟหนึ่งไปก่อน ไอรอนนะได้มาแล้วแท้ง เลือกที่คุณต้องการเพิ่มโอกาส อ๋อมีเลือกเพิ่มโอกาสด้วยลิเลียนตัวนี้โอ้สวยว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ย่อยไอ้นี่ก็เท่เว้ยวอลเลนเนี่ย โอ้นี่ก็เท่เว้ย โอ้นี่อะไรเป็นปีศาจงู เฮ้ยดูดิครับคนตัวละครแต่ละตัวโอ้โห เจมมีเอ้ยมีซ้ำกันแต่คนละธาตุด้วยเว้ย มีตัวซ้ำกันแต่คนละธาตุ โอเคนะ มีตัวซ้ำกันแต่คนละธาตุด้วย ตัวนี้แม่งสวยดีว่ะ นี่เรื่องนี่แหละระยะทางสะสมจะ reset เมื่อคุณเพิ่มโอกาสสำเร็จฮีโร่คุณต้องดำเนินการต่อไป เดี๋ยว เอานี่แหละ เก่งไม่เก่งไม่รู้ เลือกโอกาสเขาบอกว่าเลือกโอกาสนะฮะ อ๋อรับประกันเรียกภายใน150ครั้งอ๋อเลือกได้เลยนี่ว่าเราเปิดกระชากี่ครั้งแล้วก็เลือกมันเอามาเลยนะอ่าน skill ดีๆนะก่อนจะเลือกนะฮะ อันนี้ เรียกฟรีได้ไหมอ๋อไม่ได้ต้องมี 1,000 เพชร อันนี้ก็มีโหมดอันนี้ การันตีเหมือนกันตัวนี้เซรีน่านะฮะธาตุน้ำไฟ ฟรีไหม ไม่ได้ ได้ฟรีแค่ครั้งเดียวนะฮะ โอ้มีเรียกอาวุธด้วยนะฮะ แล้วก็เรียกไปนะฮะ ฟรีของฟรี ไม่ต้องดูอะไรมาก skip ข้ามเอา นี่ฮะได้ของกระจอกเลยนะฮะ <laughs> เกาะก็ฟรีนะฮะ1ครั้งอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ถึงจะน้อยแต่ก็ยังแจกนะฮะ มี rune ด้วยท่านนะฮะ มันเลยนะฮะใส่เหมือน Summoner War อะไรเงี้ยทั้ง rune ทั้ง อาวุธนะฮะยุทโธปกรณ์นะฮะเกรดสูงสุด rune แห่งการต้านทานโอ้โหต้านทานใส่แท้งเนี่ยครับ รออะไรอ่ะ นี่ฮะ rune ต้านทานก็ใส่นี่เลยนะครับ อ้าวทำไมใส่แปลกๆอ่ะ อ๋อ คนทำไมใส่คนละสีอ่ะ มีแปลงรูนด้วยนะเหมือนอัปเกรดนั่นแหละนะฮะ เฮ้ยทักษะอันนี้ก็แรงนะสร้างความเสียหาย42ทำให้มึนงง เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาอ่านรายละเอียดเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวไป อันนี้ ไม่รู้ใครเก่งไม่เก่งใส่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะช่วง ไอตัวนี้มัน SR เนาะ นอกนั้นเป็น R หมดเลยนะฮะไป จดหมายดีลืมครับจดหมายเฮ้ยจดหมายแจกเพียบเลย ดูดิ แต่ว่าแจกแค่100เพชรเองแต่ก็แจกอาวุธมานะฮะเพียบเลย อย่างละ3อย่างละ3เนาะ เดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันเราระบบต่างๆเยอะนะอันนี้ฟรี ถ้าดูนะ ถ้าดูโฆษณาจะได้เพชรฟรีอะไรอย่างเงี้ย quest ประจำวันโอ้น่าเล่นมากครับผม อดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยว stream นะฮะเดี๋ยว รีบไปทำธุระรีบมาแล้วก็รีบมา stream นะฮะแล้วก็ น่าเล่นมากน่าเล่นมากเดี๋ยวเซิร์ฟหนึ่งนะฮะเซิร์ฟหนึ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม มีโฆษณาให้ดูนะฮะ หอคอยยังไม่เปิด บอกว่ากำลังดำเนินการอีก20วัน17ชั่วโมงหอคอยแห่ง อเวจีจะเปิดนะฮะ อีเวนต์นี้ก็ยังไม่เปิดอีก20วันโอ้โหโคตรนาน <laughs> เหมือนให้เราอัพตัวละครนั่นก่อนเนาะ ไปด่านต่อนะฮะ อ้าวนี่ไม่ใช่นี่ของนะฮะ อ๋อนี่เล่น quest ตามนะฮะตามด่าน ไปจบด่าน10ดูที่มันจะให้อะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว ลงไงอะลืมแล้วอ๋อนี่ไง เอามาลงตัวแทนตัวนี้แล้วกันนะ นี่แล้วก็เอาตัวนี้ไปไว้ด้านหลัง ก็จะใช้แท้ง2ตัวไปเลยนะ ดีไหม อันนี้ไม่ใช่แท้งนี่ มันเป็นเหมือนแบบ damage นะฮะ มีกดต่อสู้อัตโนมัติด้วยนะถ้าผ่านแล้ว3ดาว auto มาแล้วจ้านะฮะกดตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่เอ้ยเหมือน X 100 Chronicle เลยดูตรงนี้ได้เลยว่าเอ้ยใครทำ damage มากตอนนี้เนี่ย ฮะ เอา auto ดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวกด ธรรมดาก่อน เพราะว่าผมจะดู damage ไอ้ตัวนี้นะฮะ ขวานเนี่ย ไปเยี่ยงอ๋อมันต้องต้องอยู่ระยะใกล้ๆครับถ้าศัตรูอยู่ไกลเกินไปมันไม่ได้นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ ถ้าศัตรูอยู่เยอะอยู่ห่างเกินไปไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่ารีกาชาตอนไหนด้วยว่าไม่มีอะไรให้เปิดเลย ไม่รู้ว่าเปิดแล้วได้ตัวนี้เหมือนกันหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าถ้าจะรีกาชาก็ต้องรีตอนนี้แหละตอนที่ผมเปิดไอ้ตัวนี้ได้อะ เปิดตัวขวานได้นะฮะ ไปเยี่ยงเนี่ยเขายังไม่แนะนำให้เราอันนี้เลย ไปเยี่ยงนะฮะ ยังไงตัวนี้ก็ทำ damage มากที่สุดนะฮะ เห็นไหม19,000นะฮะ damage มากที่สุดเลยนะฮะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะฮะผมยังไงเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวผมไปเปิดระบบใน stream นะแล้วก็พาเล่นกันด้วยมีภาษาไทยด้วยมันดีตรงนี้เลยนะฮะเล่นง่ายทุกอย่างมันง่ายไปหมดเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม